บอกว่าตอนนี้ตั้งครรภ์ได้ 27 สัปดาห์แล้วนะคะ น้ำหนักขึ้นมาประมาณ 3-4 กิโลแบบนี้ปกติไหมนะคะ มีโอกาสเป็นเบาหวานระหว่างตั้งครรภ์ไหม เพราะว่า ตามีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานนะคะ ก็คือก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นในช่วงของการตั้งครรภ์นะคะ ถ้าหากว่าคุณแม่ท่านไหนน้ำหนักตัวขึ้นน้อย เอาอย่างนี้หมอบอกเกณฑ์ให้ก่อนแล้วกันเกณฑ์ในการขึ้นน้ำหนักตัวแบบสวยๆนะ แบบที่เรียกว่าขึ้นแล้วแบบไม่ต้องกังวลอะไรเยอะอ่ะก็คือ 3 เดือนแรกขึ้นไม่เกิน 2 โลนะคะ แล้วก็ในช่วงของไตรมาส 2เนี่ยก็คือตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปจนกระทั่งถึง 6 เดือนเนี่ยขึ้นเดือนหนึ่งประมาณสักไม่เกิน 2 โลนะคะกำลังดีนะคะ แล้วพอช่วงไตรมาส 3เนี่ยก็คือ จริงๆคือตั้งแต่ 36 ถึง 40 วีคเนี่ยน้ำหนักที่เขาแนะนำก็คือควรขึ้นไม่เกิน 3 กิโลนะคะ อันนี้เป็นตัวเลขที่แบบสวยๆนะ แต่ถ้าหากว่าใครขึ้นมากกว่านี้ ซึ่งส่วนใหญ่คือขึ้นมากกว่านี้ไง อาจจะเดือนนึงแบบ2โล ซึ่งจริงๆไม่ควรเกิน2โล แต่ถ้าเดือนนึงขึ้น2โลครึ่งอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเริ่มปิ่มๆแบบเยอะไปนิดนึงก็เริ่มไปคุ้มได้นะคะ ถ้าหากว่าน้ำหนักขึ้นประมาณนี้ไม่เกิน ก็คือถือว่าเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างดีนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหานะคะ ความเสี่ยงเรื่องเบาหวาน ถ้าหากว่า อายุไม่ได้เกิน 30 นะคะ ไม่ได้มีพ่อแม่พี่น้องสายตรงที่เป็นเบาหวาน ความเสี่ยงตัวเราคือไม่มีนะคะ ปู่ย่าตายายเนี่ยเป็นญาติลำดับที่2นะคะ มันจะไม่ใช่ความเสี่ยงต่อตัวเราโดยตรงเนาะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงเบาหวานก็คือ 1 อายุเกิน 30 2 คือมีญาติสายตรงคือพ่อแม่พี่น้องเป็นเบาหวาน อันนี้เราจะมีความเสี่ยงเบาหวาน แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นค่ะ ถ้าหากว่าเพิ่มขึ้นตั้งแต่ 4 กิโลกรัมต่อเดือน อันนี้คือเสี่ยงเบาหวานแน่ๆอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าเพิ่มน้อยกว่านั้นนะคะ หมอบอกเลยสวยๆ คือไม่เกิน 2 กิโลกรัมต่อเดือน แต่ถ้าเพิ่มประมาณสัก 2 โลครึ่ง 3 โล หมอว่าลองคุมอาหารเพิ่มขึ้นนิดนึงดีกว่านะคะ เพราะว่าน้ำหนักตัวที่ขึ้นเยอะเกินไปไม่ได้ไปทำให้เด็กตัวโตขึ้นนะคะ น้องก็โตตามเกณฑ์ปกตินี่แหละ แต่ว่าน้ำหนักที่เกินมันจะอยู่ที่ตัวเรานะคะ แต่ทีนี้ค่ะคุณแม่บางท่านอาจจะบอกว่าแต่คุณแม่น้ำหนักเพิ่มขึ้นน้อยนะคะ อาจจะเพิ่มขึ้นไม่เยอะเท่ากับที่หมอบอกเมื่อกี้ หมอบอกเลยนะคะ ถ้าหากน้ำหนักตัวเราเพิ่มขึ้นบ้าง อาจจะไม่ได้เยอะถึงขั้นว่าเดือนละ 2 โลอะไรอย่างเงี้ย แต่เราไปอัลตราซาวด์แล้วพบว่าน้ำหนักน้องในท้องเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐาน ให้คุณแม่สบายใจได้เลยว่าสิ่งที่เรากินเข้าไปนั้นไปถึงน้องแบบเต็มที่นะคะ ไม่ได้ไปกินเพื่อบำรุงเรา แต่เราไปกินเพื่อบำรุงน้อง เพราะฉะนั้นน้ำหนักตัวเราก็เลยขึ้นไม่เยอะ ซึ่งตัวหมอเองหมอไม่ซีเรียส เพราะว่าหมอนะคะไม่สนับสนุนให้คุณแม่เพิ่มน้ำหนัก หมออยากจะให้คุณแม่น้ำหนักขึ้นแบบสวยๆอ่ะแบบพอดีพอดีนะคะ เพื่อที่ยังไงคะน้องก็จะได้โตตามเกณฑ์ไม่ต้องตัวใหญ่จนเกินไป แล้วตัวเราก็ไม่ต้องเสี่ยงในเรื่องของเบาหวานในช่วงของการตั้งครรภ์แล้วพอหลังคลอดเราก็จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเราจะต้องมาลดน้ำหนักยังไง ดั ด้วยนะคะ คือมันได้ประโยชน์หลายสถานเลย ถ้าหากว่าเราคุมเรื่องของน้ำหนักตัวได้ดีในช่วงของการตั้งครรภ์ยังไงก็คือสุขภาพดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นทั้งกับเราแล้วก็กับน้องด้วยนะคะ น้ำหนักขึ้นมากเกินไปเป็นอันตรายมากกว่าต่างหากเนาะ